ก็สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะพบกับผมbabaplayวันนี้เรามาอยู่ในอาชีพที่ผมคิดว่าเล่นสนุกนะแล้วก็เล่นง่ายนั่นคืออาชีพ Archer ครับเป็นอาชีพที่คนที่เล่น Archer คือต้องทิ้งระยะห่างกับคู่ต่อสู้ให้ดีๆครับแค่นี้จริงๆอาชีพ Archer ผมรู้สึกนะแล้วก็ set skill ตามที่ผมเซตเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆ combo skill ได้แบบว่าเขาเรียกว่าต่อเนื่องไม่มี skill ไหนช้าไปหรือว่าขาดตอนครับก็คือยิงๆแล้วก็สามารถที่จะเด้งลอย สามารถทำ CC เพื่อนขัดไปเรื่อยๆครับแล้วก็รอ ulti เท่านั้นเองผมเล่น Archer ไม่ค่อยมี skill ไหนที่เขาเรียกว่า combo skill แล้วมันหวือหวาเท่าไหร่มันเป็น skill เน้นแบบต่อเรื่อยๆ ขัดจังหวะจังหวะ หาระยะห่างแล้วก็ค่อย ulti แล้วก็จบเลยครับเดี๋ยวเราลองไปดู skill ของ Archer ครับว่าส่วนใหญ่ผมเล่นเซตอะไรแล้วก็ผมเล่นประมาณไหนในการแบบ PVP Arena หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าไอ้ที่ผมแนะนำสอนอะไรเนี่ย มันกดได้จริงไหมใน Arena หรือว่าเอาไปใช้บ้างหรือเปล่า ก็มาดูสถิติการประลองผมก็ได้ คือผมก็ไปเล่น PVP อยู่นะ จะเล่นกับเพื่อนนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะลง 3 3 1 1 ผมไม่ค่อยลง แต่อาจจะมีโอกาสทำคลิป อารมณ์ประมาณว่า Road to 2003 2006 โดยตั้งแต่ศูนย์อะไรประมาณนี้ เป็นโปรเจกต์หน้านะ ผมคิดว่าจะทำอยู่ เพราะว่าล่าสุดเห็นมีเขาเรียกว่าอัปเดต nerf พระไปแล้ว เราแบบพระมันโดน nerf แล้วคราวนี้เราจะ comeback แล้วหลายๆอาชีพจะแบบยิ้มละพระมึงโดนกูตบแน่นอนอะไรประมาณนี้คือมันแน่นอนครับ PVP แต่ว่าตอนนี้เราก็เลยต้องมาดูอาชีพกันให้ครบก่อน รู้เขารู้เราก่อน รู้ skill ฝั่งตรงข้าม รู้ skill ฝั่งตัวเองจะได้แบบใช้ได้สนุกเล่นได้สนุก เพราะหลายๆคนสงสัยหลาย ๆ เรื่องอย่างเช่นทำไมผมตามเขาไม่ได้ครับเขาหลุด combo มั่งเขานู่นเขานี่มั่ง เราต้องรู้ skill คู่ต่อสู้ครับ ผมจะบอกไว้ก่อน คือเราไม่รู้ skill คู่ต่อสู้เนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่าทำไมเราใช้ skill ขัดไปเขาไม่โดนขัดวะเราทำไมเขาหลุด combo ตรงนี้วะทำไมเขาตรงนู้นวะคือต้องรู้เขาและรู้เราก่อนครับ ก็คือรู้ skill เขาและเข้าใจ skill เราและหลาย ๆ อย่างมันจะเล่นสนุกขึ้น อย่างเช่นบาง skill เนี่ยผมยกตัวอย่างขึ้นฟ้าเนี่ยแล้วผมลงมาผม B-boy เนี่ยระหว่างผม B-boy ผมจะไม่โดนขัดนะ แล้วหลาย ๆ คนก็กระโดดมากระโดดพุ่งมาใส่ผมตอนผม B-boy ผมไม่โดนขัด เขาก็จะสงสัยว่าเอ้ยทำไมว่ากูคนอื่นกูโดดปุ๊บกระเด็นลอยแน่นอนกู combo แต่ทำไมตัวนี้มันไม่โดนมันโกงมัน nerf มันไอธนูกากไอธนูโกงอะไรแบบนี้คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่า ให้มันจบ skill เขาให้แอนิเมชันเขาจบคุณค่อยต่อ แบบว่าเขากำลังทำแอนิเมชันคุณเข้าไปมันก็จะไม่เกิดผลอะไร มันจะเกิดอย่างเดียวคือ damage แค่นั้นครับ แต่มันจะไม่ได้ทำให้ลอยทำอะไรประมาณนี้เราต้องเข้าใจ skill ก่อน โอเค พูดเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาดู skill ของ Archer ครับ นี่คือ Archer นะ เป็นตัวทิ้งระยะห่างครับ เป็นตัวเน้นทิ้งระยะห่าง ผมบอกสำคัญเลยคือทิ้งระยะห่างทำ CC แล้วก็ค่อยเก็บ ulti ครับ แค่นั้นจริงๆ ส่วนเพื่อนๆจะไปประยุกต์เป็น damage อะไรก็แล้วแต่นะ แล้วแต่สะดวกเลยเพราะเกมนี้ผมบอกแล้วว่า มันมี skill ให้ mix หลายสายมากแล้วก็หลากหลายจริงๆอ่ะเรามาดู skill ของ Archer ครับ เริ่มต้น skill แรกที่ผมแนะนำไว้เลยนะสำหรับผมนะก็คือไอยาลุสนาเนี่ยมันจะบอกยาลุสนาก่อนยิงอ่ะยังไง Archer ทุกตัวต้องมี skill นี้ครับถ้าคุณไม่อัพ skill นี้ผมว่าไม่ใช่ Archer คือคุณควรจะอัพเพราะมันมีรัศมีที่กว้าง ถ้าอัพ passive ก็จะกว้างขึ้น แล้วก็ยิงแล้วเพื่อนล้มด้วยคือสำคัญมากๆ ส่วนอีก skill หนึ่งผมคิดว่าหลายๆ Archer ก็ควรอัพก็คือ skill ที่ยิงแล้วติดน้ำแข็งครับ skill พวกนี้มัน cooldown เร็วมาก เพื่อนๆสังเกตว่ามัน 12 วิ ผมจะเลือกใช้ skill ที่มัน cooldown น้อยๆครับเพราะว่าอะไรเพราะผมจะต่อเนื่อง skill ได้แบบบ่อยมากๆ แล้วก็ loop มากๆมีอะไรให้กดตลอดอ่ะไม่ใช่ผมวิ่งรอจังหวะจะกด skill ไม่มีครับผมจะเล่นแบบมี skill ให้กดอย่างน้อยก็ต้องมี1 skill ให้กดทำโดยที่ไม่ต้องยิง skill แบบธรรมดาเลยก็ได้ ดังนั้น skill นี้เพื่อนๆควรจะเอาไว้ครับประมาณว่ายิงแล้วเขาแข็ง ถ้าเขาแข็งเราจะขัด skill หลาย ๆ อย่างของเขาได้สำคัญ ผมแนะนำให้อัพไว้เลยอันนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลาย ๆ คนอาจจะไม่เล่น ผมเห็น Archer หลาย ๆ คนทิ้ง skill นี้ไปเพราะว่า damage มันน้อยต่ำเตี้ยเลียดินหรือแบบโคตรกากแล้วไปอัพ skill damage อะไรอย่างนู้นอย่างนี้ก็ว่าไปนะ หรือไม่ก็ยิงขึ้นฟ้าเตะลอยเนี่ย แต่ผมบอกไว้เลย skill นี้เป็น skill โคตรสำคัญ เป็น skill เอาไว้ CC ศัตรูครับ แล้วมันมีเยอะมาก มันมีตั้ง 6-7 เม็ดคือคุณโยนโยนลอย คือลอยจนศัตรูแบบหัวร้อนก็มีครับ คือโยนทิ้งโยนทิ้ง เดี๋ยวผมไปทำให้ดูในลานฝึก แต่บอกเลยว่า skill นี้ผมคิดว่าสำคัญนะในความรู้สึกของผมคือคนควรจะอัพไว้ครับ เอาไว้แบบจังหวะที่ไม่มี skill อะไรเรายังมี skill นี้ให้โยนเล่น เขาเรียกว่าโยนลูกระเบิดโยนน้อยหนาปุ้งปุ้งปุ้งคือมันสำคัญมากๆ แล้วมัน cooldown 3.5 คือมันโคตรเร็วครับ คือคุณหลบครั้งหนึ่งอะกลิ้งหลบคุณยังใช้ได้ หรือคุณใช้ต่อเนื่องเพราะมัน 7 เม็ดติดต่อกันเลยนะ คือคุณโยนได้แบบกดสแปม7เลยนะ แต่ไม่ต้องสแปมรัวนะ เดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูในลานฝึกด้วยว่า ไม่จำเป็นต้องกดรัวๆย้ำๆกดปุ่มแล้วมันจะลอยก่อนที่มันจะขาแตะพื้นค่อยกด มันจะลอยอีก เพราะว่าเราจะได้ cooldown จริงๆก็ประมาณวิหรือ 2 วิด้วยครับคือเร็วมากคือมันโกงมากๆ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่า Archer มันจับยากจริงๆ มันชอบหลุด combo มันไม่ชะงัก ผมใช้ skill ที่ทำให้มันชะงักมันหลุดไปได้ไง เขามี EVA ครับ EVA เหมือนจะเป็นสถานะประมาณว่าแบบหลบหลีกอะไรประมาณนี้คือเขาจะแบบไม่ค่อยชะงักเขาจะแบบไวขึ้น และอย่างที่ผมบอกครับเวลาอยู่ใน PVP หลายๆ status มันจะถูกปรับสมมุติ100เข้ากันหมด แล้วคนนี้มันมี EVA บวก 10 อย่างเงี้ยมันก็เกินเรามา 10 ใช่ไหมครับ มันก็เลยแบบจะล้ำเรานิดๆหน่อยๆทำให้ Archer เป็นอะไรที่คล่องตัวมากหลุดการชะงักบ่อยมาก หลบบ่อยมากอะไรประมาณนี้เพราะอย่างที่บอก status มันถูกปรับเท่ากันปุ๊บแล้วก็มันมี passive อะไรต่างๆเนี่ยบวกให้กับบางอาชีพเป็นจุดเด่นเขานะ ผมย้ำเพราะว่าจุดเด่นด้วยนะ เพราะว่าหลายคนบอกว่ามึง nerf เลยตัวนี้โกง Archer โกงฮิวโกงฮิวโดน nerf ไปแล้วเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนไปตบได้เอง แต่ Archer หรือไม่ก็วออะไรประมาณเนี้ยต้องเข้าใจจุดเด่นเขาด้วยนะครับ ถ้าเราเล่นแบบว่าจะเอา skill เขาให้เท่ากันหมดอะแล้วมันจะสนุกตรงไหนครับ คือ คือพวกก็เอาอาชีพเหมือนกันมาตีกันอะจบไม่ต้องมีอาชีพอื่นครับคือเป็น swordsman กันทั้งเซิร์ฟอะไรประมาณนี้หรือเป็น heal ทั้งเซิร์ฟก็ได้มันจะสนุกตรงไหนครับเราต้องมีการเรียนรู้แล้วก็มีความตื่นเต้นในการเรียนรู้ skill เพื่อน skill เราจังหวะอะไรประมาณนี้มันถึงสนุกผมเห็นดราม่าแบบ nerf นู่น nerf นี่คือ nerf พลาด nerf ไปแล้วแต่ว่าอาชีพอื่นนั้นก็เพลาๆหน่อยครับก็คือดู skill เขาให้เข้าใจก่อนให้เราเรียนรู้ก่อนแล้วค่อยว่ากันถ้าเราแบบเต็มที่แล้วอัดเต็มที่แล้วมันก็ยัง OP ว่ะไอ้นั่นค่อยว่ากันครับแต่ถ้าเรายังไม่เต็มที่ยังขัดผิดจังหวะยังไม่เข้าใจ skill เขาเราเรียนรู้ก่อนฝึกก่อนอะไรประมาณนี้ครับจะได้เล่นเกมสนุกขึ้นนะครับไม่ได้หัวร้อนอะไรประมาณนี้โอเคเรามาเรียนรู้ skill กันต่อก็ skill นี้เป็น skill อย่างที่ผมบอกผมจะเน้น cooldown ดังนั้น skill ต่างๆที่ผมเน้นอัพอ่ะอย่างเช่นมันมี skill นี้ทำไมผมไม่อัพอันนี้ทำไมผมไม่อัพมันอาจจะเป็นเพราะว่า cooldown เยอะกว่าแล้วก็เป็นการทำ damage อย่างเดียวไม่ได้ทำ CC เพราะผมเน้น CC นะสำหรับ Archer นะครับอย่างเช่น skill เนี้ยเวลาเรายิงอ่ะเขาก็จะลอยนะมัน CC จังหวะสุดท้ายแล้วก็ skill นี้ทำไมเพื่อนๆเห็นว่าผมไม่ได้อัพคือ skill เนี้ยหลายๆคนใช้อาจจะงงๆด้วยทำไมมัน cooldown ตั้ง30 วิแล้วมันเยอะมากแล้วทำไมมันได้อะไรมาเห็นใช้แล้วก็เหมือนเดิมคือจริงๆมันไม่เหมือนเดิมนะครับพอเพื่อนๆใช้ skill เนี่ยปุ๊บมันจะทำให้ skill ยิงธรรมดาของเราเนี่ยครับเปลี่ยนไปนะตรงเนี้ยอย่างเช่นเรายิงทีละนัดอย่างเนี้ยพอเรากดอัพ skill ไอ้เมื่อกี้ที่ผมบอกเนี่ย skill อะไรอะ skill ขึ้นเนี่ยมันจะยิงเป็นอย่างเงี้ยตามที่ตามแอนิเมชันตามวิดีโอนี้เลยคือมันจะยิงเป็นกระจายครับเนี่ยกระจาย มันมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อแบบกวาดไปข้างหน้าแต่ว่าคือด้วยที่อย่างที่ผมบอกผมมาอัพ skill ที่มันลด cooldown เยอะมากอย่างเช่นไอ้ลูกระเบิดเนี่ยผมมากลายเป็น Archer สายระเบิดเลยก็ว่าได้ก็คือผมไม่ได้ยิงธรรมดาเลยด้วยซ้ำระหว่างที่ผมไม่มี skill ผมกดไอ้เนี่ยแม่งแทนไอ้ยิงธนูเลยครับคือผมแบบคือบางคนจะยิงธนูใช่ไหมอย่างเงี้ยผมไม่ได้ค่อยได้ยิงแล้วผมไปกดไอ้ระเบิดแทนเนี่ยไอ้ระเบิดแบบเนี้ยเนี่ย5อันเนี่ยผมก็กดรอแล้วเนี่ยรอแล้วก็รอแล้วพอจังหวะเนี่ยรอไปเรื่อยๆสักพัก skill ผมก็มาแล้วครับคือผมไม่ได้ยิงไอ้นี้เลยด้วยซ้ำเนี่ยยิงธรรมดาผมก็เลยไม่ได้อัพ skill เนี่ยครับก็คือ skill นี้ประมาณนั้นครับเท่านั้นเองมันอยู่ที่การวาง skill นะอย่างที่ผมบอกส่วน skill นี้เป็น skill CC แต่ว่า อย่างที่ผมบอกมัน cooldown เยอะถ้าผมชั่งน้ำหนักแล้วมัน cooldown มากกว่าแล้ว damage อะไรไม่หวือหวาไม่ OP มากผมก็ไม่ได้อัพประมาณนี้ส่วน skill นี้เพื่อนๆไปประยุกต์ได้นะทำไมผมถึงอัพ skill นี้เดี๋ยวผมบอกมันมีความสำคัญหนึ่งคือ Archer สามารถที่จะตามได้หรือหนีได้ด้วย skill นี้เราสามารถที่จะตามศัตรูได้ด้วย skill นี้ถ้าอยากตามนะหรือว่าจะหนีก็ได้ครับคือเราจะขึ้นฟ้าระหว่างขึ้นฟ้านี่เขาทำอะไรเราไม่ได้แน่นอนครับแล้วเราลงมาค่อย B-boy ก็คือขัดไม่ได้อีกแล้วค่อยหนีมันเป็น skill ที่ผมชอบใช้แค่นั้นแต่เพื่อนๆไป mix เองได้นะแต่ผมคิดว่าการอยู่บนฟ้ามองจากมุมสูงมันได้เปรียบกว่าผมก็เลยอัพประมาณนี้ส่วน skill นี้ เพื่อนๆไปเปลี่ยนเองได้ครับผมคิดว่าเป็น skill ที่สามารถไปเลือกทำอย่างอื่นอะไรก็ว่าไปครับแต่ว่าที่ผมอัพคือผมดู damage ว่ามันเยอะก็คือมัน 2,000 แล้วก็ มันก็ cooldown เท่าๆกับ skill อื่น แต่ว่า damage มันโดดอ่ะเออผมก็เลยอัพไว้ทำ damage และที่สำคัญมันผลักศัตรูด้วย ถามว่าการผลักมีประโยชน์ตรงไหน อย่างเช่น อนาคตหลายๆอาชีพเขาจะมีเขาเรียกว่าพื้นที่หรือรัศมี skill ครับ อย่างเช่นไอ้ทวนอ่ะมันจะมีเวลามันเอาทวนใส่ buff ปุ้ม มันจะมีอาณาเขตเป็นอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์เขาเราไม่สามารถทำอะไรเขาในนั้นได้ หรือว่าฮิวเนี่ยเขามีโดมใช่ไหมแต่ว่าอนาคตเขาอาจจะโดน nerf แล้วโดมมันเล็กใช่ไหมเราไม่สามารถทำอะไรในโดมเขาได้ไหมแต่เราสามารถใช้ skill เนี่ยดันตัวเขาอะออกมานอกโดมได้พอออกมาปุ๊บก็ตบเลยครับตบให้ยับเลย เพราะว่าอย่างที่บอกเขาเก่งเฉพาะอยู่ในอาณาเขต แต่ skill พวกนี้มันเป็น skill ดัน ผมก็เลยอัพมาแค่นั้นเพื่อประโยชน์ของมันในการดัน หรือจะดันไปติดมุมก็ได้ บางคนผมดันไปติดมุมแล้วผมก็ยัดอยู่ในมุมจนตายก็มีคือ มันแล้วแต่เพื่อนใช้แต่ผมคิดว่ามันเป็น skill ดันและ damage เยอะก็เลยใส่มาก็เคยแนะนำส่วน ulti ผมไม่ต้องพูดถึงนะ ulti Archer เขาก็รุนแรงอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ผมก็เล่นขัดขัดหนีหนีหลบหลบแล้วก็ค่อย ulti ยัดครับเออเพราะ ulti Archer มัน OP อยู่แล้วครับก็คือยังไง ulti ยังไงก็ต้องอัพครับคงไม่มีใครไม่อัพ ulti ครับประมาณว่าแบบต่อให้อะไรประมาณนี้ เพราะว่าจูบดินแน่นอนครับถ้าไม่อัพ ulti โอเค ส่วน skill นี้ ผมแนะนำให้อัพเป็น skill CC cooldown 16 วิสำคัญมาก ๆ คือ buff อะไรสาย Archer ไม่ต้องสนใจมากครับ เพราะว่ามันจะเป็น buff ง่ายๆ ไม่มีแบบไปซ้อน skill นั้นทับ skill นี้อะไรให้มันวุ่นวาย มันทำ CC วงกว้างแล้วก็สำคัญมากๆครับ ควรจะอัพไว้แล้วก็ cooldown น้อยมากสำคัญจริงๆ ส่วน skill ulti นี้อัพนะยังไงก็อัพแล้วก็ต้องอัพ passive นี้ด้วยสำคัญ เพราะเรายิง ulti เขาปุ๊บฮิตสุดท้ายเขาโดนลด speed 70%ผมว่าสำคัญมากๆ แต่อย่างว่าครับเขาโดน ulti ที่เขาก็จะตายหาจะตายให้ได้อยู่แล้ว คือจะโดนลด speed อะไรคือแบบมันก็ลำบากไปแล้ว แต่นั่นแหละครับ ถ้ามันมี passive อะไรที่ต่อ skill ข้างหลังแบบเนี้ย ถ้าเราเล่น skill นี้นะ เราควรจะอัพไว้เสมอครับ อันนี้คือเป็นแบบข้อแบบบังคับเลยนะ ถ้าเราเล่น skill อะไรแล้วมี passive ช่วย skill นั้นจน skill ที่เราเล่นบ่อยๆ อัพไปเถอะครับ passive สำคัญ ส่วน skill นี้หลาย ๆ คนผมเห็นใช้แต่ผมไม่ค่อยใช้ เพราะว่าผมคิดว่า cooldown มันเยอะไป แต่ว่ามันก็สำคัญเพราะมันยิงไกลมาก แล้วมันยิงเป็นรัศมีวงกว้างแบบยิ่งไกลยิ่งกว้างนะ แต่ถ้าเพื่อนเขาอยู่ใกล้ๆ skill นี้เขาอาจจะหลบได้ง่ายนะ เพราะเขาพุ่งมาหนึ่งจังหวะหรือใช้ skill แบบเขาเรียกว่ารวดเร็วอะฟุ่มมาหนึ่งจังหวะมันจะหลุดรัศมีแล้ว skill นี้เป็น skill ประมาณว่าเอาไว้เปิดก่อน แต่ว่าแล้วแต่จริงๆ คือผมไม่ได้ใช้แต่เพื่อนๆสามารถไปใช้ได้ มันยิงไกล แล้วมันเคลื่อนที่ไม่ได้แต่ว่ามันสามารถ CC แบบม้วนหน้าหลบออกมาได้ แบบสมมติถ้ายิงว่าวไปแล้วเพราะการหันเหมือนหันปืนใหญ่อะมันช้า แต่ถ้าเรายิงว่าวไปแล้วเรา CC ออกมาเลยครับเออจะไม่ต้องไปเที่ยวยิงยิงให้เขาลอยอยู่ข้างหลัง มันเสียเปรียบ เอาง่ายๆผมคิดว่ามันใช้วุ่นวาย แต่ใครจะลองเอาไป mix ใช้เองก็แล้วแต่ครับ คือข้อเด่นคือมันยิงไกลครับ เออ มันยิงไกลมากๆ โคตรไกล อะไรประมาณนี้ครับ คือข้อเด่นมันจริง ส่วน damage ผมคิดว่าเบานะ ผมเคยลองอัพเล่นๆแล้วรู้สึกจะไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แต่มันยิงไกล เน้นคำว่าไกลแค่นั้น ส่วน skill นี้เออเป็น skill ทำ damage เป็น skill รีด damage แต่อย่างที่ผมบอกผมมีรีด damage ของอันนี้ไปแล้ว แล้วก็ดันด้วย แล้วก็ไอ้นี้ผมรู้สึกว่ามันก็ยืนยิงโง่ๆรีด damage ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ไม่แน่ใจว่าการ CC ไหม แต่อย่างที่บอกเราไม่ควรจะเอา skill แบบรีด damage ใส่มาเยอะเกินนะครับ เราจะกลายเป็นสายรีด damage แต่ไม่มี CC เราจะรีดไม่ได้ถ้าเพื่อนไม่โดน CC แล้วก็กลับกันเราจะ CC อย่างเดียวไม่ได้ก็ไม่มี damage เราก็เลยต้อง balance แต่ว่าผมคิดว่า damage ตั้งไว้สัก30 CC ให้เยอะไว้ก่อน CC มันขัด skill คู่ต่อสู้นะเวลาใน PVP อ่ะ เขาจะเสีย skill เขาจะหงุดหงิดเขาจะงึกงึกงักงักมันเป็นกระซึกกระซัก
งึงงงักงักมันเป็นงึงงึกงักงักต้อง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 
มันเป็นปอยฝ้ายมาลายพรผมว่ามันสำคัญมากๆส่วน damage ก็เลยเก็บไว้สัก30 40ครับประมาณว่าแบบให้ CC เยอะไว้ก่อนแล้ว damage ไว้ปลายๆเอาไว้เพราะยังไงอย่างที่รู้ๆครับเกมนี้เขามี ulti อยู่แล้วยังไง ulti ก็คือการรีด damage เราก็มาเพิ่ม damage สัก 20-30 ครับแล้วงั้นเราพยายามเอา CC ลด cooldown ให้เยอะเลยอันนี้เอาไว้สู้กับคนนะแต่ถ้าเล่นแบบ PVE ตีมอนตามสบายแล้ว damage ทั้ง skill ทั้งเซต100 skill ซัด damage อย่างเดียวก็ได้ครับเอา skill cooldown เยอะๆมาก็ได้เพราะมันช้ามันไก่กาครับก็คือยัดไปเลยแต่คนมันไวครับประมาณนี้ก็คิดว่าประมาณนี้เดี๋ยวผมอาจจะไปทำ skill นี้ให้ดูในลานฝึกวิธีการหนีการตามส่วน skill อื่นคนที่เล่น Archer เขาก็กดสบงสบายไปอยู่แล้วเขาก็ตีตีหนีหนีลอยลอยยิงฮยาลุสนาอะไรของเขาไปอยู่แล้วอันนี้ไม่อัพอยู่แล้วมันเป็น skill พื้นฐานมันเร็วก็จริงแต่มัน damage น้อยแล้วก็อย่างที่บอกอัพมั่วไม่ได้เพราะอัพมั่วเราจะไม่มีช่องในการอัพครับเขาจำกัดมาเราต้องวาง skill ดีๆโอเคเราไปดูกันที่ลานฝึกจะได้เห็นภาพประมาณนั้นโอเคมาครับก็ลานฝึกก็มาถึงเปิดด้วย skill นี้เลยครับก็คือยิงให้เขาแข็งเพื่อที่จะได้ต่อด้วย skill นี้แต่อันนี้มันอยู่ที่รูปแบบการวางของ skill เพื่อนๆนะของ Archer นะผมบอกให้ว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องวางแบบผมก็ได้จะเอาไอ้ยิงยาลุสนาขึ้นก่อนก็ได้แล้วแข็งอะไรก็ได้ครับแต่ว่าประมาณนี้ส่วนใหญ่ผมก็ยิงเอาไว้แบบขัดศัตรูเนี่ยแข็งแล้วก็ยาลุสนาส่วน skill นี้เป็น skill แบบ CC ครับอย่างที่ผมบอกถ้ามันมาใกล้ๆเราก็ CC ไปและพอมันล้มผมก็แบบเนี่ยผมชอบ skill นี้มากลอยรัวๆเลยนะเนี่ยผมจะให้เขาลอยแบบขาไม่ตกพื้นเลยไหมยังไม่ตกพื้นเลยครับเห็นไหมนิดเดียวครับเนี่ยยาวๆเลยยาวๆเลยคือแบบบางคนถึงกับหัวร้อนเลยนะถ้าจังหวะดีๆคือแบบแม่งไม่ตกพื้นแล้วถ้าเขาหนีไปครั้งหนึ่งนะอย่างที่ผมบอกเสมอครับเกมนี้หลายๆคนเขาก็แบบงงๆว่าทำไมคนนั้นมันหนีได้มันนู่นมันนี่อย่าให้ขามันติดพื้นครับอย่าให้มันล้มหรืออย่าให้มันเดินช้าอะไรก็ว่าอย่าให้ขามันติดพื้นถ้าขามันติดพื้นเขามีเวลา 0.5 หรือเกือบ1วิหนีแต่ถ้ามันอยู่บนอากาศเขามีแค่เบ่งกล้ามหนีเท่านั้นเขาจะลอยอย่างเดียวแล้วคือง่ายๆบนอากาศโหดสุดคือให้มันอยู่บนอากาศอะโหดสุดครับให้ตัวละครมันอยู่บนอากาศอะเนี่ยคือกะจังหวะดีๆเขาอยู่บนอากาศบ่อยๆอะโคตรโหดอะไรประมาณนี้แต่มันต้องกะดีๆนะเมื่อกี้ก็ CC ครับเห็นไหมผมโยนไปแล้วก็วงกว้างส่วนนี้ skill แบบยิงแล้วก็ดีดออกไป มันมีแค่นี้จริงๆครับส่วน skill ทีเด็ดที่ผมบอกว่าเอาไว้หนีและตามสำหรับผมนะก็คือ skill เนี้ยพอกดปุ๊บผมจะขึ้นฟ้าอ่ะปุ่มแล้วก็ลงมาแล้วผม B-boy ถ้าผมทำแบบนี้เขาจะขาดผมไม่ได้ตอน B-boy แค่นั้นหลายๆคนบอกว่าก็ขึ้นฟ้าตรงๆแล้วก็ลงมาเพื่อ จริงๆ skill เนี่ยเวลาเพื่อนขึ้นฟ้าเพื่อนสามารถที่แบบเหมือนดึงคันโยกอ่ะเพื่อนกดไปข้างหน้าได้ด้วยครับมันจะพุ่งไปข้างหน้าอ่ะสมมุติผมขึ้นฟ้าธรรมดานะอ่ะแล้วผมลงมาผมมันอยู่นี่นะแล้วก็ผม B-boy เพื่อนไปเห็นตัวละครผมอยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะขึ้นฟ้าแล้วก็ไปอยู่ตรงกลาง map ให้ดูครับเพื่อที่ผมจะตามเขาหรือว่าหนีออกจากรัศมีนั้น แต่ผมต้องกดงัดเขาเรียกว่ากดพุ่งไปข้างหน้าด้วยเดี๋ยวดูใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งวิ่งไปเพื่อทิ้งระยะห่างกับมอนนะเดี๋ยวผมจะไปหามอนอย่างเร็วเลยครับหรือว่าหนีออกจากมอน แต่จริงๆมันใช้ได้ทั้งคู่ก็คือหนีไปแล้วก็เข้าหานะครับเดี๋ยวผมจะเข้าหามอนนะแบบอยู่ห่างๆนะเนี่ยแป๊บนึงนะอยู่ห่างเนี่ยผมจะเข้าหามอนปุ่มเห็นไหมครับจากจุดที่ผมอยู่กับมอนคือมันห่างกันประมาณเมตรกับ2เมตร ผมสามารถพุ่งเข้ามาหาเขาได้เป็นตามแล้ว แต่อย่างที่บอก skill นี้มันเป็น skill แบบทั้งหนีได้และตาม หลายๆคนก็ไม่ใช้ และหลายคนก็อาจจะคิดว่ามันแค่อยู่กับที่ครับ อย่างเช่นว่าขึ้นอย่างนี้อ่ะแล้วก็ลงแค่ตรงนี้ จริง ๆ มันตามได้ถ้าคู่ต่อสู้เราอยู่ห่างแค่ไหน ประมาณ 2 เมตรอ่ะประมาณตัวเราและตรงนี้ครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวดูใหม่ก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะแบบพุ่งไปหาคู่ต่อสู้แบบเร็วๆก็ได้ครับนะเนี่ยมันห่างประมาณ2เมตรนะเดี๋ยวรอ cooldown แป๊บนึงนะ เนี่ย คือมันเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ก็ได้ครับมันคือเมื่อกี้เขาเดินเข้ามาใกล้ผมหน่อย คืออย่างที่บอกผมอยู่ตรงนี้อ่ะแล้วผมก็พุ่งมาถึงตรงนี้ คือมันประมาณว่าเหมือนผมกดหลบ1 step แบบนี้เลยเออประมาณนั้นครับ คือมันสามารถพุ่งได้ไกล แล้วผมเคยพุ่งแบบแม่งโคตรไกลมาถึงนี้ด้วยนะ คือมันอยู่ที่จังหวะจริงๆมันอยู่ที่ศัตรูเราด้วย หรือว่าเป้าที่เราแบบล็อกไว้ประมาณนี้ มันจะทำให้เราพุ่งไกล เดี๋ยวผมลองเอาเป้าออกนะลองไป เห็นไหมพุ่งมาประมาณนี้ จากจุดที่ผมอยู่ คือประมาณ1 1 1 2 เมตรอะไรประมาณนี้ครับ คือสำคัญมาก เอาไว้หนี เอาไว้แบบอะไร แล้วก็ลงมาแล้วก็ B-boy ครับ เพราะว่าท่านี้เขาขัดไม่ได้ และอย่างที่บอก B-boy แรงนะ B-boy แบบปั่นเนี่ยแรงมาก นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ Archer พยายามหลบทิ้งระยะห่าง ตอดเข้าไปทำ damage หมู่ แล้วก็โยนระเบิดตอดเข้าไปโดนระเบิดทิ้งระยะห่างอะไรประมาณนี้ พอ ulti มาก็เข้าไป ulti แล้วครับเนี่ย เอาแบบเต็มๆเลย ulti 2จังหวะอะไรก็ว่าไปครับ เดี๋ยวมันมี ulti นึงก็เข้าไปอีกเนี่ย แล้วก็เข้าไปอีกยัด คือแบบจบแน่นอนครับ คือยัด ulti รัวๆเลย คือถ้าเราอยากฆ่าใครเวลาเจอ 3 3 1 1 อะไรก็ว่าไปเราต่อไปเรื่อยๆจนมีพลัง ulti ใช่ไหมเราก็ค่อยยัด ulti เข้าไปครับ แต่ให้เขาหลบไปสักจังหวะหนึ่งก็ได้นะ เพราะว่าหลังจากนั้นเขาจะหลบยากมากประมาณนี้ Archer ก็ตีแบบ มันเป็นอาชีพสายทิ้งระยะห่างครับ ประมาณนั้นคือจะบอกว่ามันโกงก็ไม่ได้เพราะมันถูกออกแบบมาให้ทิ้งระยะห่าง ก็เหมือนวอเด้งเลือดอะไรประมาณนี้วออย่าเด้งเลือด Archer มึงอย่าหนีอะไรประมาณนี้คือแบบ แล้วมันจะมีเสน่ห์ตรงไหนครับ ถ้าคุณเอาอาชีพมันเหมือนกันอ่ะ คือถ้าเขาทิ้งระยะห่าง คนอื่นทำไงรู้ไหมอาชีพอื่น คุณก็ต้องตามครับ คุณก็ต้องหา skill แบบไล่ตามเขาให้ได้ เพราะว่าอย่างที่บอก Archer ถ้าถึงตัวเขาเมื่อไหร่เขาก็ลำบากนะ skill ส่วนใหญ่เขาคือพยายามทิ้งระยะห่างครับ แต่ว่าถ้าเราถึงตัวเขาเรางัดเขาได้ เขาก็โดนแรงครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้แบบมี skill OP มาก แล้วก็ที่ผมเซตเนี่ย damage ไม่แรงนะ แต่แค่ CC เยอะแค่นั้นจริงๆเนี่ยพวกเนี้ย damage ไม่แรงไอเนี้ย damage ไม่แรงเนี่ยไอตัวเนี้ย damage ไม่แรงเลยแบบไก่กาเลยครับแต่ผมเน้นเอา CC ครับประมาณว่าให้มันลอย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 แล้วก็ยัดอะไรประมาณนี้ คือก็ไปฝึกครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนรู้สึกว่าจับ Archer ยากอย่างที่บอกเขามี passive หรือมี buff ในการวิ่งเร็วหรือว่าการหลบที่เยอะกว่าคนปกติหน่อยแค่นั้น 10%สำคัญนะ ออกบ่อยด้วยประมาณ 10 ครั้งออกสัก 2 ครั้งนี้ เราก็เสียจังหวะแล้วบางจังหวะ คู่ต่อสู้ชะงักคนอื่นชะงักอาชีพอื่นชะงัก Archer ไม่ชะงักนะ พอเขาไม่ชะงักเกิดอะไรขึ้นครับเขาใช้ skill อื่นสวนครับเนี่ยเขาไม่ชะงักเขาสามารถกด skill ได้ครับคนชะงักกด skill ไม่ได้ คนไม่ชะงักมีโอกาสที่จะกด skill สวนแล้วได้แบบ 0.51 อะไรก็ว่าไปแต่มันดีกว่าอะไรประมาณนี้ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรจะแนะนำ combo ครับแนะนำให้ทิ้งระยะห่างต่อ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 โยนในนี้ให้บ่อยๆเนี่ยโยนไปโยนไปโยนไปพอถึงจังหวะ ulti มาก็เข้าไปทำ ulti ครับแค่นั้น จริงๆ Archer มีแค่นั้นจริงๆ เล่นแบบสบายๆ ง่ายๆเลยเพราะมันเป็นอาชีพทิ้งระยะห่างครับเล่นแบบสนุกสนุกสบายๆ ผมว่าเป็นอาชีพที่ pvp ก็มันเหมือนกันนะ เอาจริงๆ เกมนี้อาชีพ pvp หลายๆอย่างเขา balance เขาพยายามทำให้มันมีความแตกต่างให้มีการสู้ที่สนุกด้วยครับเพื่อนๆอย่าไปซีเรียสอย่าไปคิดมากไอ้นุ่นโกงไอ้นี่กากไอ้นี่แบบอะไรก็ว่าไปถ้ามันแบบเกรียนจริงๆเขาก็จะ buff เขาก็จะ nerf อยู่แล้ว มันก็รอเวลานิดนึงแค่นั้น แต่ว่าที่สำคัญเราต้องมาเข้าใจ skill ของคู่ต่อสู้และของเราอะครับเราจะได้แบบเล่นสนุกขึ้นจังหวะมันขึ้น อะไรประมาณนี้ไม่ใช่โทษแต่คนอื่นนะครับพยายามโทษตัวเองบ่อยๆ แล้วก็อย่างที่บอกถ้าเราใช้ skill แบบเนี้ย B-boy เงี้ยเรากระโดดมาขัดเนี่ยผม B-boy อยู่ ผมมีแอนิเมชันมันก็ขัดผมไม่ได้ พอผม B-boy จบ ผมก็ต่อด้วยอะไรที่มันเป็นแอนิเมชันต่ออย่างเงี้ยก็ขัดผมไม่ได้ พอขัดผมไม่ได้ก็รู้สึกสงสัยว่าผมโกง จริงๆไม่ใช่นะครับ ต้องรู้ว่าอาชีพไหนมันมีแอนิเมชันยังไง แล้วก็ถามว่าจะทำยังไงถ้าอย่างนั้นถ้ามันมีแอนิเมชันแบบนี้ คือจังหวะจบครับอ่ะดูใหม่นะเนี่ยพอ B-boy เสร็จปุ๊บพอ B-boy เนี่ยจบเนี่ยแค่จังหวะ 0.5 หรือประมาณเกือบ1วิเนี่ยเพื่อนๆโยนมาเลย ถ้าผม B-boy อยู่เพื่อนๆลงมาพร้อมผมแม่งไม่เกิดอะไร แต่ถ้าหลัง B-boy ประมาณนิดหน่อยแล้วเพื่อนลงมาจังหวะดีหรือว่าระหว่างผมลงฟ้าผม B-boy อ่ะพอผมเนี่ยปุ๊บปุ๊บมาเลยครับบึ้งตรงเนี้ยผมลอยแน่นอนครับเพราะว่าบางทีผมกดไม่ทันนอกจากจะมีคนแบบเซียนกดไวหรือสแปมรัวๆนะ spam skill แต่ส่วนใหญ่เขาจะกดไวมากกว่าประมาณนั้นครับเราก็จะสามารถที่จะต่อ combo แล้วได้เขาลอยเขาอะไรก็ว่าไปครับเนี่ยบางทีเขาอยู่แอนิเมชันแบบเนี้ยมันไม่ลอยนะครับถ้าแบบนี้อาจจะลอยนะเนี่ยแบบเนี้ยแล้วก็ถ้ายารุสนาเนี่ยเขาเหมือนอยู่ในแอนิเมชันนะมันจะทำอะไรไม่ได้ หลังจากยารุสนาเราค่อย CC หรือว่าใช้ skill ครับคือ skill CC เราต้องกะจังหวะดีๆด้วยครับไอ้นี้ก็เหมือนกันคนเล่น Archer จะโยนอะไรไปแบบเนี้ยถ้าเขาอยู่ในแอนิเมชันอย่างฟันดาบอยู่เราโยนไปเขาไม่ลอยนะ ไม่ต้องสงสัยทำไมเขาไม่ลอย แต่เขาฟันเจาะแอนิเมชันปุ๊บเราโยนไปยังไงก็ลอยครับ พอลอยก็จัดเลยครับแล้วก็ยิ่งถ้าลอยขาไม่ถึงพื้น ulti ใส่ไปเลยครับหรือไม่เขาหนีไปแล้ว step หนึ่ง ulti ใส่ไปแล้ว เพราะว่ายังไงโดนเต็มเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มหน้าแน่นอนครับคือแบบหน้าสั่นแน่นอนอะไรประมาณนี้โอเค ก็ Archer ผมไม่มีอะไรจะมาแนะนำมากครับ ก็มันเป็นอาชีพที่ผมคิดว่าเล่นแบบสบายๆง่ายๆอยู่แล้ว ก็อยู่ที่แค่ไปฝึกไปหาจังหวะอะไรประมาณนี้ แล้วก็ skill ธรรมดาที่บอกมันยิงแล้วมันก็ลอยได้นะครับเนี่ยยิงยิงไปเนี่ยลอยลอยลอยแล้วก็มันจะมีจังหวะหนึ่งยังไงมันก็บังคับหล่น ผมเห็นมีหลาย ๆ คนที่เขาเก่งๆอ่ะเขาฝึกเก่งๆอ่ะเขาลอยลอยเนี่ยลอยลอยเนี่ยเดี๋ยวลอยลอยเขาให้ลอยอย่างอื่นต่อเขาก็ยิงซ้อนยิงลอยยิงซ้อนแล้วก็ค่อยมาใช้นี้ให้ลอย คือเขาทำให้ศัตรูลอยแม่งต่อเนื่องมากๆ อันนี้คือเขาเล่นเก่งจริงครับเขาแบบจังหวะนู่นนี่นั่นมาก แต่ว่าการเล่นแบบเนี้ยมันก็อยู่ที่ ping อยู่ที่อะไรด้วยนะ แต่คนที่เล่นเก่งๆจริงนี่คุณจะลอยบ่อยมากลอยจนแบบว่าบางทีหมดไปครึ่งหลอดเกือบตายเลยก็ว่าได้ โดยไม่ต้องสงสัยเลยครับ ถ้าคุณอยู่บนฟ้ายังไงคุณก็แบบหนียากกว่าอยู่บนดิน ก็คือขาติดดินหรือล้มอยู่ เพราะขาติดดินหรือล้มอยู่ ผมสังเกตมาหลายรอบแล้วมันมีโอกาสให้กด skill อื่นสวน อย่างเช่นผมสวน skill นี้ก็ได้ คือผมจะไม่พยายามสแปมหลบแบบนี้เรื่อยๆนะ คือเวลาถ้าผมมีโอกาสที่ขาอยู่บนฟ้า ผมจะพยายามสวน skill อื่นไปครับ อย่างเช่นผมกด skill อะไรได้เนี่ยที่มันแบบมีการซีซีผมจะกดไปก่อน พอผมกดไปปุ๊บผมค่อยม้วนหน้าหนีครับเนี่ยผมกดนี้ได้ปุ๊บผมแบบหนีไปก่อนเนี่ยพอผมหนีไปปุ๊บผมค่อยม้วนหน้าหนีไปครับเพราะว่า คือผมรีบออกมา เพราะว่าพวก skill นี้มันเท่ากับ skill ม้วนหน้า แต่ม้วนหน้าผมรู้สึกว่ามันช้า มันช้ากว่าบาง skill ด้วยซ้ำบางทีแอนิเมชันมันยังไม่ทันใจ แต่แล้วแต่จริงๆครับในสถานการณ์มันมีอะไรที่วุ่นวายกว่านี้ มันไม่ได้ง่ายแบบเห็นภาพอะไรที่แบบช้าขนาดนี้มันเร็วมาก ขอแค่เพื่อนๆต้องรู้ไว้ว่า skill ไหนที่คิดว่ามัน CC ไม่ได้คนอื่น CC เราไม่ได้พยายามกดแทนม้วนหน้าก็ได้ ถ้าม้วนหน้าไม่ได้ก็กด skill นั้นย้ำๆไปเลย เพื่อที่จะได้ออกมาหรือว่าสวนเข้าไปก่อนครับ ไม่งั้นเราจะแบบโดนเขาลอยโดนเขาแบบทำให้ล้มๆอยู่นะจนตายนะ มันจะเสียเปรียบนะเออเนี่ยประมาณนี้ ดุมบอมบอมบอมอันนี้พลาดนะ อันนี้ไม่ควรทำอย่างนี้ คือถ้าเมื่อกี้เขาจะดีดศัตรูลอย แต่ว่าผมแข็งแล้วผมไปปุ๊บเขาจะเดินได้ อันนี้พลาดนะเขากดหนีได้ ไม่ควรทำอย่างนั้นเลยเออเนี่ยไม่ควรจะแบบไอ้แข็งแล้วก็ตามด้วย ulti อย่างเงี้ยเห็นไหมเมื่อกี้ถ้าน้ำแข็งไม่แตกนะ คือ ulti มันก็จะ ulti แบบชนน้ำแข็งไปเรื่อยๆครับควรจะแบบทำอย่างอื่นให้เขาลอยก่อนอย่างเช่นอย่างเงี้ยแล้วค่อย ulti จะดีกว่าระเบิดอย่างนี้ก็ได้แล้วค่อย ulti เนี่ยระเบิดแบบเนี้ยให้ลอยปุ๊บแล้วก็ ulti ซัดเลยครับแต่จริงๆ คนมันจะหนีจาก โดนลอยเกินสักพักหนึ่งเขาจะหนีไปแล้วหรือว่าอะไรประมาณนี้ค่อย ulti ก็ประมาณนี้ Archer ผมคิดว่าก็น่าจะประมาณนี้ครับ เพื่อนๆก็น่าจะเล่นสนุกแล้ว แล้วก็เข้าใจ skill ของ Archer จังหวะอะไรประมาณนี้ คนที่สู้ Archer ก็ตาม Archer ให้เร็วนะครับ แค่นี้พยายามเอา skill ตามมาเยอะๆ พุ่งตามซีซีตามกระโดดตามให้ถึงตัวให้ไวแล้วก็สวนของเราไปครับ ห้ามทิ้งระยะห่าง Archer นะ ยิ่งคุณห่าง Archer เท่าไหร่คุณจะแพ้ Archer ครับประมาณนี้นะเพราะว่าเขาเป็นตัวทิ้งระยะห่างเออส่วนถ้าคนเล่น Archer ถ้าอยากตามคนที่หนีเก่งๆก็มี skill นี้ครับตามไปเออสามารถตามได้ศัตรูมันอยู่ไกลระดับหนึ่งก็สามารถตามได้ครับประมาณว่าตามเนี่ยเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ะนี่สมมติศัตรูมันอยู่นี่นะเนี่ยศัตรูอยู่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมผมเข้าไปตามเออตามได้แล้วก็ทิ้งระยะห่าง แต่จริงๆ Archer เขาไม่ได้เน้นตามนะเขาเน้นแบบถอยทิ้งระยะห่างมากกว่า เพราะว่าเขาได้เปรียบอย่างนี้ แต่ว่ามันมีแค่ฮิวที่มัน OP แล้ว Archer แบบ ถ้าดวลกับฮิวแล้วตอนที่ฮิวมันยังไม่โดน nerf นะ อาจจะเอาฮิวลงยากอะไรประมาณนี้ต้องใช้พลังงานสูง ก็ประมาณนี้สำหรับ Archer ครับแล้วเจอกันใหม่อาชีพหน้าโอเคไปแล้วครับเล่นเกมให้สนุกนะครับก็มีแพ้มีชนะอย่าไปคิดอะไรมากฝึกกันไปจะได้เล่นเกมให้สนุกครับไปละ อย่าลืมนะ บง